งานแรกของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะค่ำคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าเป็นอีหยังที่น่าปลาบปลื้มใจมากๆพี่น้องคะวิกแตกเลยแหละบอกให้พี่น้อง ถือว่าเป็นงานแรกเป็นงานประเดิมใช่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นงานที่อบอุ่นใจที่สุดพี่น้องที่มือขึ้นกับ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรค่ะ ไปให้การต้อนรับกับฤดูกาลใหม่เสียงวิหกในฤดูกาลปีที่หกเป็นจังไดเนี่ยพี่น้องคะสำหรับยายสิทธิ์ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นอีหยังที่ประทับใจมากๆ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ของเสียงวิหคได้รับอะไรกลับบ้านไปบ้างคะ ได้รับความสนุกสนานความอิ่มเอิบความสุขทางใจกลับบ้านอย่างแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าเสียงวิหคปีนี้เป็นอีหยังที่ลงโตแห้ง เป็นอีหยังที่มีหลายๆอย่างให้เฮาได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหรือความแปลกใหม่นะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคพี่น้องค่ะ พี่น้องนั่นก็คือความรู้สึกของบอสนกพงศกรค่ะ หลังจากที่เปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะแล้วทางด้านผู้บริหารอย่างบอสนกพงศกร ได้ออกมาโพสต์โพสต์นี้ถ้าไม่เฮาเข้าไปอ่านเห็นแล้วก็เกิดความปลาบปลื้มใจ เช่นเดียวกับบอสนกพงศกร แสดงให้เห็นถึงผู้บริหารผู้นำเพิ่นพี่น้องคะนี่แหละ การเป็นผู้บริหารผู้นำองค์กร เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งอยู่ห่างๆแบบนี้แหละพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เห็นองค์กรของเพิ่นแสดงให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะสำหรับองค์กร แล้วเพิ่นเกิดความรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์โพสต์นี้ค่ะสำหรับบอสนกพงศกร ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าโพสต์แบบนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่า ปีนี้ผมรู้สึกดีใจที่สุดที่เห็นศิลปินพระเอกนางเอก นั่งรถบัสซะเป็นส่วนใหญ่ และนั่งเต็นท์รวมเป็นส่วนใหญ่ มันแสดงให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้า เพราะจะเหลือกินเหลือเก็บมากกว่าการเอารถไปเอง และจ้างคนยกแอร์ยกเต็นท์เรามาหาเงินหนึ่งฤดูกาลต้องมีเงินเก็บให้มากที่สุด นี่พี่น้องโพสต์ของบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นออกมาโพสต์เพิ่นเห็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขององค์กรเพิ่นพี่น้อง หลายๆคนก็มีรถเด้พี่น้องบ่แม่นบ่มีรถเด้ มีรถกันซะส่วนใหญ่ แต่เพิ่นบ่เอารถไป เพิ่นเอาไปเป็นบางคน แต่หลักๆแล้วเพิ่นไปเป็นหมู่คณะนั่งรถบัสร่วมกันไป แล้วก็ไปนั่งไปอยู่เต็นท์เดียวกันพี่น้อง อ่า คือเพิ่นเว้าว่าบ่ต้องไปเสียเงินกางเต็นท์จริงๆแล้วอ่าศิลปินทุกๆคนนะคะ พี่น้องคะผู้ใดมักสะดวกสบายแน่ เพิ่นก็สิมีคน รับสมัครเออเพิ่นก็สิมีคนรับกางเต็นท์ให้นั่นแหละพี่น้องผู้ละสองร้อยอีหยังจังซี่ล่ะสี่ยายสิทธิ์เคยไปเห็นมาเนาะพี่น้องกางเต็นท์ให้เก็บเต็นท์ให้คืนหนึ่งสองร้อยจังซี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วศิลปินของหมอลำเสียงวิหคปีนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพิ่นว่านั่งเต็นท์นั่งรถบัสนำกันแล้วก็ อ่าพักเต็นท์นำกันร่วมกันซะเป็นส่วนมากเลยแสดงให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เป็นอ่าการประหยัด นะคะพี่น้องมันเป็นการประหยัดขึ้นศิลปินหลายๆคนถ้าอยู่เต็นท์ร่วมแล้วบ่ต้องเอาเต็นท์เจ้าของไปกะบ่ต้องไปจ้างคนกางเต็นท์ให้นั่นแหละพี่น้องคะ มันก็สิเหลือเงินเก็บหลายขึ้นฤดูกาลหนึ่งต้องมีเงินเก็บให้มากที่สุดเพิ่นว่านี่คือหลักการของผู้บริหารนะคะซึ่งบอสนกพงศกรบอกเลยว่าเพิ่นเป็นคนที่ห่วงองค์กรมากๆเป็นคนที่คิดนำองค์กรมากๆถ้าไผเฮ็ดตามเฮ็ดนำนะคะพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกรแล้วทุกๆคนสิพบกับความสำเร็จพี่น้อง พระเอกนางเอกศิลปินน้องๆหลายๆคนไผเฮ็ดตามเฮ็ดนำบอสนกพงศกรสิประสบความสำเร็จมากๆพี่น้องเห็นได้ชัดๆหลายๆคนค่ะที่เฮ็ดตามเฮ็ดนำผู้นำเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะแล้ววันนี้มื้อนี้พี่น้องมาคอมเมนต์พี่น้องค่ะรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีหลี อีหลีเพิ่นว่า ทางคุณเอกวิรศักดิ์นะคะก็ออกมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่ารวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีหลีหลาวซั่นอืมแม่นอยู่ยิ่งยุคนี้สมัยนี้อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดอันใดอ่าวงมันมีสวัสดิการให้ฟรีหรืออ่านเพิ่นมีบริการกะใส่ไป เงินทองยิ่งหายากอยู่เพิ่นว่าแม่นอีหลีเด้พี่น้องอ่าน้องๆของเพิ่นน่ะเพิ่นองค์กรของเพิ่นบอกเลยว่าผู้บริหารเพิ่นเยี่ยมพี่น้องผู้บริหารเพิ่นให้โอกาสแล้วก็ให้ความ อ่าสั่งสอนนั่นแหละพี่น้องเพิ่นแนะนำนะคะเป็นอย่างดีก็เฮ็ดตามเฮ็ดนำมันก็เลยเป็นมีอีหยังดีๆไปหมดเลยอ่ะพี่น้องสำหรับองค์กรของเสียงวิหคค่ะ อ่า วันที่สิบเอ็ดตุลานะคะหกแปดเจอกันที่วิเชียรบุรีจ้าเสียงวิหกว่าสันพี่น้อง ที่สุดครับบอสนะคะน่ารักที่สุดเลยนะคะ ผู้บริหาร มุ่งประโยชน์สูงสุดกับศิลปินค่ะรักมากเลยค่ะว่าสันพี่น้อง ถึงเห็นถึงความรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีอบอุ่นมากค่ะ ความรักความสามัคคีกันน่ะ เองค่ะ คนทุกคนต้องประหยัดค่าใช้จ่ายให้ลดลงให้มากๆที่สุด นั่นคือสิ่งที่ดีงาม ถ้าสะดวกสบายก็ไม่เหลือเก็บ แต่ถ้าร่วมมือสามัคคีกันแบบนี้จะมีเหลือเก็บสู้ๆนะคะทุกคน อ่าพี่น้อง เห็นด้วยจ้าประหยัดค่าใช้จ่ายมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บและพักผ่อนเต็มที่จริงๆค่ะพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนค่ะเขามาแสดงความคิดเห็นนะคะ กับ อ่าระบบระบบการทำงานของหมอลำเสียงวิหค บอกเลยว่าเพิ่นเป็นอีหยังที่อบอุ่นมากๆค่ะสำหรับผู้นำองค์กรได้ออกมาโพสต์ปลาบปลื้มใจที่องค์กรเพิ่นเป็นอันนึงอันเดียวกันค่ะ สมัครสมานสามัคคีกันอ่ากลมเกลียวกันนะคะ เป็นอีหยังที่อบอุ่นอีหลีค่ะ ยินดีกับบอสนกพงศกรจริงๆค่ะ ที่ฤดูกาลปีนี้นะคะ ก่อนเปิดฤดูกาลถึงแม้ว่าจะพบเจออะไรที่หนักหนาสาหัสแต่ผ่านพ่อตะพานมาเท่านั้นแหละพี่น้องเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าม่านบ่มีบารมีบ่เกิด แล้วปีนี้รับรองเลยว่าเสียงวิหคสุดปังพี่น้อง แสดงอยู่ไกลใส อยากให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ลังไหลไปเบิงพี่น้องค่ะไปเบิงความยิ่งใหญ่อลังการไปเบิงความน่ารักของศิลปินองค์กรหมอลำเสียงวิหคทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ยินดีไปกับบอสนกพงศกรด้วยนะคะ ที่องค์กรของบอสนกเป็นอันนึงอันเดียวกันแล้วก็เป็นอีหยังที่สุดยอดอีหลีค่ะสำหรับผู้บริหารผู้นำองค์กรค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ